ไม่โดนมาจริง
หลอกไม่ได้ผู้ว่ายืนอยู่นี่
ใช่ผู้ว่าบอกมาจริงมาจริง
มานี่ตำรวจลง
โทรมาคุยแล้วมา
เดี๋ยวชั่วโมง มาไม่ถึงนะ3 โมง3 โมง
ไม่นี่
ต้อง4 โมงรู้เรื่อง และเดี๋ยวถ้าไม่มานั่งทั้งคืน โรงพักสมุทรสาครเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ และที่จริงนะแบบผู้ว่าเนี่ยเขารอกันอยู่ตั้งแต่เช้าประท้วงกันตั้งแต่เช้าไม่ลงมาไม่ลงมาไม่ออกมาถนนปุ๊บออกแล้วเขาหาให้คนตัวแทนขึ้นไปคุยเขาก็ไม่คุยด้วยก็ไม่ได้เรื่องลงมาเนี่ยแล้วพอมาอย่างเงี้ยก็ออกมา รอกันตั้งแต่เช้านะ
ว่าให้เขาไม่คุยก็ไม่ยอม
ไปตากแดดตากอะไรกันอยู่ทั้งวัน
สองรอบแล้ว
และหยุดงานกันมาเนี่ย2 วัน มันหลอกลวงกันเงี้ยมันไม่ได้มันก็คนจนทางนั้นเนี่ยไม่ให้ก็ไม่ให้ก็ดีฝ่าใช่ไหมไม่ให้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 แบบนี้มันเสียความรู้สึกแล้ว ใช่ไม่ให้ก็คือว่าไม่ต้องให้ตั้งแต่แรกแล้ว
ทางนู้นไม่ต้องเปิดรอกันที่พอดีมาข้างนี้เปิดข้างนี้ข้างเดียว
ตัวประกาศมาตัวประกาศเลยผ่าเลยต้องลงมาผ่า อย่างนี้ไม่เรียกยิงรักหรอกอย่างเงี้ยเขาเรียกยิงเละ ยิงรักยิงเละ
มา2 วันแล้ววันตากแดดทั้งวันเลย
เขาคนเดียวอ่ะ หลอกให้เรานั่งรถจากนู่นมาตั้งแต่เช้า ทำงานก็ไม่ได้ทำ
ไม่ได้เพราะเขา
แจกมันแจกยาก
แจกง่าย
มายืนรอคิว วันนี้มารับบัตร วัน
บอกเราแล้ว
ถามมายัง
มาก
เดี๋ยวเขาใส่แน่หรอกบางคนนะ
แดดก็ร้อนหมวกไม่ใส่นะเมื่อวานแดดจ้าแล้วข้าวก็ไม่กินน้ำก็ไม่กินจะออกแถวก็ไม่ได้แต่ไม่กล้าออก ตั้งแต่2 โมงเช้ายัน4 โมงเย็นพี่คิดดูเลย
แล้วใครเป็นแกนนำแล้วคะเนี่ยมีแกนนำไหม
งานนี้ไม่มีแกนนำมีแต่พวกเราด้วยกันถ้าเป็นคนแกนนำมันพวกนั้นจะเสียถ้ามีแกนนำคนหนึ่งเขาจะยืนจุดนั้นงานนี้ไม่มีแกนนำมีด้วยกันหมด
มา
แกนนำหมดทุกคนไม่มีคนเดียว
มาจากตำบลไหนอะ
งานนี้จะเป็นแกนนำคนเดียวไม่ได้
ไม่ว่ามาจากตำบลไหนกัน
3 อำเภอป้าคิดดู3 อำเภอไม่ต้องถามไม่ต้องตอบว่าตำบลสมุทรสาครมีแค่3 อำเภอป้าคิดดูกี่ตำบล ไม่ต้องถามว่าผมไม่ต่อตำบลไหนป้าคิดดูเองแล้วกันป้าอยู่นี่มากี่ปี ไม่ต้องถามว่าผมจะไม่ขอตอบว่าตำบลอะไรเพราะว่าสมุทรสาครเนี่ยมันมีแค่3 อำเภอ ที่ป้าต้องรู้ว่าสมุทรสาครนี่อำเภอหนึ่งมีเท่าไหร่ เพราะแต่ผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่นั่งเช็คอยู่ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านจะได้ไปตรวจสำเนาทะเบียนบ้าน จริง
แล้วพูดว่าไม่รู้ได้ยังไงล่ะ
เราทำไม่ต้องทำได้ ตายไม่ใช่ทำแล้ว
แล้ว
เป็นเรื่องอะไร
จากการก่อเหตุกันเอง
ใช่
ไม่แจกมันก็ไม่มี
ใครเป็นหัวหน้าไม่มีใครเป็นหัวหน้าพวกเราพร้อมใจกัน
เรื่องอะไรถึงมาแจกเราก็ยังไม่รู้เลยนะพูดถึงนะ ไม่รู้เขาแจกให้ 2,000 2,000 ไม่รู้ แล้วเราไม่ได้อะ
2,500 หรือถึง 3,000 มีให้ผมไหม ไม่มี แต่มีแอร์ตัวหนึ่งนู่น สินค้าตัวนี้เหลือ4 ชิ้นเอาไหมเครื่องซักผ้า 8,000 หมด
ที่เหลือเขาบอกหมด
จะมีก็เขาบอกว่าถามว่าพัดลมมีไหม มีแต่ต้องซื้อเขา ในราคาไม่ถึง 2,000 นะราคาสมมุติว่า700 บาทผมถามเขาผมไม่เอาหม้อหุงข้าว1,000 กว่าบาทเพราะว่าต้องซื้อเขาแล้วเขาลดให้200เขาลดให้200แต่มูลค่านี่คือนี่มันแค่บัตรนี่ 2,000 มันมีมูลค่าน่ะก็เอา2 ชิ้นก็ได้ ให้มันครบ 2,000 หรือว่า 2,300 นี่ผมก็จะจ่าย300แล้วรัฐช่วยมาอีก 2,000 มันไม่อย่างนั้นนี่ไม่มีสินค้าไม่มี ตะเวนผมวิ่งตั้งแต่เช้าแล้วโน่นไปยันบ้านแพ้วกลับมาเมียบ่นที่หายเลยไม่ทำงานอีก มาต้องมาประท้วงกันตรงนี้ สิทธิของประชาชนตาดำๆนี่ใส่เสื้อวินหากินทุกวัน แล้วจะทำยังไง
คนที่เกี่ยวข้องต้องอธิบายความ
มีใบก็มีเขาใบนั่นน่ะในมูลค่าเขามีแล้วร้านค้าน่ะถามว่าทั้งจังหวัดนี่มีประชากรกี่ครัวเรือนแล้วตั้งร้านค้ากี่ร้าน พึบเดียวก็จะหมดแล้วสินค้า บางคน
ไม่ได้เลย พี่ไปถามเขาว่าเอาม็อบเอาตำรวจมาเพิ่มใช่ไหมขอกำลังมาเพิ่มใช่ไหมเปล่าไม่เปล่าอะไรแล้วมาหลอกเราเนี่ย เอาเดี๋ยวพี่เคลียร์ผู้ว่าให้ ไม่ต้านเดี๋ยวพี่เคลียร์ผู้ว่าไม่ได้เลยคุยเลยอย่างนี้ไม่ได้แล้วมาโกหกกันแน่ หลอกประชาชนได้ไง
หลายปล่อย
เอากำลังมาเสริม แล้วครึ่งชั่วโมงแล้วไม่มาตอนนี้เขาลงหนูคนเดียว
เดี๋ยว อธิบดีกำลังมาอยู่ตอนนี้ว่าถ้ามาถึงไม่ได้ รถวิ่งมาไม่ได้รถมันเยอะ
หนูพูดให้หนูเป็นคนกลางให้แต่ตอนนี้หนูโดนพี่น้องทุกคน
บอกว่าเนี่ยบอกอธิบดีกำลังมาเพราะตอนนี้รถติด ไม่ใช่รถ มันติดอยู่
4 โมงใช่ไหม
ไม่นี่เขากั้นเราแล้วเนี่ยตำรวจกั้นเราแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยว
ตำรวจกั้นเราแล้ว
ผู้ว่าตำรวจกั้นไม่ได้นะคะครบ4 โมง 4 โมงเอาเลย
เพราะว่า เดี๋ยว
หนูโดนไงหนูโดนไง
ถ้าปิดอย่างนี้นะคือถ้าเราปิดอย่างนี้รถเข้ามาไม่ได้ที่ดีเข้ามา
เข้าใจค่ะแต่หนูจะบอกพวกพี่ไว้เลยว่า4 โมงหนูปิดเลยตำรวจกั้นไม่ได้เพราะตกลงกันแล้วเพราะหนูต้องโดนไงโดนพี่น้องหนูว่า
นี่รถติดไงรถติด รถเข้ามา
โดนพี่น้องหนูว่าไง
รถเข้ามาไม่ได้
แล้วตอนนี้หนู
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ใจเย็นมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ขอเวลาครึ่งชั่วโมง
ขอครึ่งชั่วโมงนี่ไงเพียบเลย
ขอเวลาครึ่งชั่วโมงมาเพียบเลยครึ่งชั่วโมง ขอเวลาครึ่งชั่วโมงนี่มาเพียบเลยไม่กี่คันรถเลย
เขามาเนี่ยนั่งรถเมล์ก็ไม่ได้เสียกระตังนะรถเมล์เนี่ยไม่ได้ฟรีข้าวจานละ35 40ที่หน้าศาลากลางพอรู้ว่ามีคนมานะข้าวขึ้นราคาน้ำขึ้นราคาน้ำโพลิขวดละ10 บาทเคยเจอไหม
เมื่อกี้ไปกินข้าวหมกแต่ไม่มีไก่นะเอาแกงมัสมั่นราด น้ำด้วยแก้วหนึ่ง75 บาทครับท่าน ไปกินมาแล้ว
ตรงไหนอะตรงไหน
จำเป็นต้องจ่าย สั่งแล้ว
ชุดนี้ออกมาดูจะได้รู้ว่าเป็นยังไงเนี่ยประชาชนออกมาเนี่ยอายุ8-90นะคนแก่นะดูนะเป็นลมเป็นแรงกันน่ะ
แต่ตอนนี้ปัญหาคือเรื่องเราคิด
ไม่ให้ ซะเลยเขาก็ไม่ได้ว่า เฮ้ยฝั่งเขาเป็นไรอ่ะ ว่าเดี๋ยวน้ำจิ้มไปด้วยเลย
ไปให้ไวเลยไปให้ไวเลยล่ะ ปิดไม่ได้
ครับก็จะให้เอาความเดือดร้อนของเราไปให้คนอื่นเขาด้วยนะครับท่านครับเราคนสมุทรสาครด้วยกันนะครับ แล้วตำรวจไปรับอยู่นะครับเมื่อกี้รถตำรวจไปรับอยู่นะท่านอยู่ใกล้ๆเองฮะถ้าท่านปิดการจราจรอย่างนี้เนี่ยท่านจะมาลำบากมากนะครับท่านยิ่งรอนานขึ้นร้อนขึ้นนะครับ นี่ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับผมขอร้องนะถ้าเปิดให้การจราจรสักช่องหนึ่งก็ยังดีครับทั้งขาขึ้นขาล่องครับ พี่น้องครับ การตัดสินใจทั้งหมดต้องอยู่ที่อธิบดีกรมธุรกิจ ผมจะเรียกไม่ถูกเลยนะครับเนี่ยอธิบดีกรมธุรกิจพลังกรมพัฒนาธุรกิจนะครับเขาก็เป็นเจ้าของเรื่องการแจกคูปองประหยัดพลังงานพวกนี้นะครับ นั้นการที่เราจะเจรจาก็คือเจรจาอธิบดีคนนี้นะครับซึ่งท่านเดินทางมาแล้วนะฮะแต่เมื่อเราปิดการจราจรเนี่ยเขาก็จะเดินทางลำบากขึ้นนะครับ มาถึงพบพวกท่านลำบากยิ่งขึ้นนะครับ ขอให้ท่านเปิดทั้งขาขึ้นขาล่อง
เดี๋ยวไปประจำที่นะครับประจำจุด หน้ารถนะครับหันหน้าเข้าหา คนนะครับ เลิกแถวไปประจำจุดเลยครับ
เน็ตที่นี่ที่เขามีเน็ต
น้องครับทำพิธีมาแล้วนะครับขอท่านเปิดช่องจราจรให้ประชาชนก่อนครับ น้องครับ เปิดช่องจราจรให้รถวิ่งได้ก่อนครับ เพื่อเจรจากัน
การซื้อของเครื่องใช้ไฟฟ้า เบอร์ 5เพื่อประหยัดพลังงานถูกไหมครับ แล้วก็ท่านก็อยากจะได้ของคราวนี้ ผมอยากจะขอร้องนะครับอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าขณะนี้เนี่ยพวกเรากำลังทำให้เกิดการไม่ประหยัดอยู่นะครับรถติดมากเลยตรงนี้ประหยัดทำให้เกิดการเสียพลังงานนะครับยังไงผมมาเพื่อที่จะพูดคุยกับท่านให้ ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ แต่ก็อยากที่จะให้ ช่วยปล่อยไปเลยเพราะว่ามันจะช่วยให้การพลังงานไม่สูญเสียไปนะครับ เดี๋ยว ผมจะได้พูดคุยกันรายละเอียดเพราะว่าจะได้พูดคุยกันแล้วก็อธิบายให้ชัดเจนนะครับ อยากจะขอร้องในเรื่องของการปล่อยพี่น้องประชาชนที่กำลังสัญจรเนี่ย ได้เดินทางนะครับท่านจะได้ไม่เสียพลังงานพวกเราอยากจะช่วยกันประหยัดพลังงานใช่ไหมครับ อะไรนะครับ
ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ
ต้องเรียนว่าแสดงว่าทางร้านนั้นทำผิดเงื่อนไขนะครับถ้าผิดเงื่อนไขแล้วเขาจะเจอปัญหาเองเพราะว่า คูปองนั้นก็เป็นรับซื้อสินค้าไปเนี่ยนะครับเขาให้สินค้าไปเนี่ยเขาจะต้องเอาคูปองนั้นไปแสดงกับที่กรมนะครับไปแสดงว่าได้มีการซื้อสินค้าเบอร์ 5 ในร้านของเขาไปนะครับแล้วใช้คูปองนั้นเป็นคูปองส่วนลด
ไปซื้อได้ของไม่มี
นะครับ ถ้าเขาไม่ได้มีการแสดงในลักษณะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้รับเงินคืนจากเงินคูปองส่วนลดนั้นจากคูปองส่วนลดนั้นนะครับ
แต่ไม่มีของ
เดี๋ยวตอนที่เขาเอาไปขึ้นเงินถ้าเกิดว่าเขาไม่มีหลักฐานว่าได้มีการขายสินค้านั้นไปนะครับในราคาที่มีการใช้คูปองส่วนลดเขาก็จะไม่ได้เงินคืนในคูปองส่วนลดนั้นครับ ลองไปซื้อของที่เขาผมเชื่อว่ามันเขาจะรับไม่ได้ครับเพราะว่าเขาจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากคูปองนั้นเลย
แล้วนี่ 60% เขาซื้อไปหมดแล้วเหลือแต่พวกหนู 40% เมื่อเช้าหนูไปซื้อนะในขายพัดลมนะ 1,290แล้วเขาให้หนูอะควักเงินมาอีก1,000มาโปะเขาลดให้แค่
งั้นเดี๋ยวน้องนะครับคุยกับเจ้าหน้าที่หลังขอชื่อ
ไม่ได้ ไม่ได้หรอก คนที่ไม่มีตังค์ตาย แล้วมาบอกว่าเป็นคูปองส่วนลดมันไม่มีแล้วก็ส่วนลดให้ทุกคนเลย
เราไม่ใช่แค่ว่า เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วต้องมองเหตุการณ์ข้างหน้าต่อไปไม่ใช่มองเฉพาะ ความดีอย่างเดียวแต่ความ
ได้กี่ใบอ่ะ
แย่ไหม
ใบหนึ่งคนละใบใบทั้งนั้นแหละเนี่ย
โอ้ยอุดรแจกเงินสดละ2,000น่ะ ประเทศเดียวกันแต่จัดไม่เหมือนกัน
เอาอย่างนี้นะครับเอาอย่างนี้ อยากจะให้เก็บคูปองอันนั้นไว้นะครับ ผมขอ นำความเห็นของท่านนะครับไปพูดคุยกันในกระทรวงพลังงานนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วเรา ยังไงเดี๋ยวจะกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะกลับมา
อ๋อตอนนี้ผลการเจรจาก็ รับข้อเสนอไปประชุมกันที่กระทรวงพลังงานแล้วจะมาให้คำตอบในวันพุธหน้า แต่ว่าตอนนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับผมแล้วก็
โอ้ยตัดสินใจไม่ได้เลย จะบอกเธอ
แล้วเขามากันเต็มแล้ว หมดแล้ว สื่อเขามากันเต็มต้องรู้เดี๋ยวออกเดี๋ยวไปดูทีวีที่บ้านเนี่ยออกเต็มหมดอ่ะ เขามาโทรมาสัมภาษณ์ผมเยอะแยะวิทยุอ่ะ ออกสื่อไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเนี่ยคืนเนี่ยออกสื่อชอบ รีบกลับไปนอนบ้านไปดูที่สื่อมาแล้ววันพุธมาวันพุธมา
มาจริงหรือเปล่าอยากจะรู้
มาเขาต้องมาดิเขารับปากแล้ว มาวันพุธมาไปวันพุธ
แล้ว